รีวิววันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการ Na Veera Phahol - Ari ครับคอนโดของคนรุ่นใหม่ private เพียงแค่ 78 ยูนิต ใกล้แหล่งงานตอบสนองการใช้ชีวิตทุกไลฟ์สไตล์เพียง 5 นาทีจาก BTS อารีในราคาเริ่มต้น 2.59 ล้านบาท ด้านในโครงการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามมาเลยครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลของตัวโครงการและก็ห้องตัวอย่างห้องนี้กันนะครับเบนขออนุญาตพาทุกคนไปดูในส่วนของทำเลของตัวโครงการกันก่อนเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดให้เราพูดถึงเรื่องคอนโดอารีเนี่ยเบนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยมีใครนึกถึงคอนโดอารีในราคาที่เริ่มต้นเพียง 2.59 ล้านบาทเหมือนโครงการนี้แน่นอนครับสำหรับโครงการ Na Veera Phahol - Ari นะครับทุกคนจะตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน 14 ครับเป็นช่วงซอยพหลโยธินตอนต้นที่ยังถือว่าเป็นย่านอารีอยู่นะเรียกได้ว่าใครที่ทำงานในออฟฟิศแถวแถวอารีนะครับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ธนาคารกสิกรสำนักงานใหญ่นะครับโรงพยาบาลวิมุตนะครับอารีฮิลกระทรวงการคลังกรมสรรพากรเนี่ยถ้าเกิดอยู่ที่คอนโดโครงการนี้เนี่ยเดินทางไปทำงานนะครับแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเองคือจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าในย่านอารีเนี่ยมันเป็นถนนเส้นที่เกี่ยวกับธุรกิจทางด้านการเงินทั้งสิ้นเลยเราจะเห็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารนะครับอยู่รวมๆกันหลายธนาคารเลยมีกระทรวงการคลังรวมถึงมีบริษัทที่เกี่ยวกับ financial management นะครับอยู่ค่อนข้างเยอะตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกได้ว่าใช้งานนะครับ BTS ได้สะดวกถึง 2 สถานีเลยคือ BTS สะพานควายและก็อารีด้วยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าตัวโครงการนะครับจะไม่ได้อยู่ติดกับสถานี BTS เลยแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาเริ่มต้นที่ 2.59 ล้านบาทแล้วเนี่ยถือว่าในย่านอารีเนี่ยหาราคานี้เนี่ยไม่ได้แล้วแน่นอนครับฉะนั้นแล้วนะครับแน่นอนว่าเมื่อแหล่งงานเยอะเนี่ยสิ่งที่ลูกบ้านจะได้ในโครงการนอกจากความสะดวกในเรื่องของการเดินทางไปทำงานแล้วนะครับแหล่งความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะครับก็ยังเยอะมากด้วยเช่นกันเพราะว่าตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างย่านอารีที่จะมีวิลล่ามาร์เก็ตอารีอยู่นะครับรวมถึงทางฝั่งสะพานควายเนี่ยก็ยังมีบิ๊กซีสะพานควายเป็นห้างสรรพสินค้าอยู่อีกด้วยนะครับรวมถึงยังมีโรงพยาบาลเปิดใหม่นะครับอย่างโรงพยาบาลวิมุตอยู่อีกด้วยครับแต่อีกย่านหนึ่งนะครับทุกคนที่เบนเนี่ยอยากจะ recommend มากๆเลยอยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการด้วยนะครับคือถนนปฏิพัฒน์นั่นเองซึ่งถนนปฏิพัฒน์นะครับทุกคนจะเป็นถนนแห่งสตรีทฟู้ดในย่านนี้เลยเต็มไปด้วยร้านอาหารชื่อดังนะครับหลายร้านเลยทีนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอย้ำในเรื่องของการเดินทางอีกสักเล็กน้อยครับทุกคนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเบนบอกไปว่าตัวโครงการนะครับอยู่ระหว่างนะครับ BTS อารีและก็ BTS สะพานควายใช่ไหมครับซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถเลือกใช้งานนะครับจาก BTS ทั้ง2สถานีได้เลยซึ่ง BTS ทั้ง2สถานีนะครับทุกคนเป็น BTS สายสีเขียวซึ่งปัจจุบันนะครับมีการเดินรถยาวตั้งแต่กรุงเทพเหนืออย่างคูคตนะครับลงไปถึงเคหะสมุทรปราการเลยเต็มไปด้วยแหล่ง interchange รถรางเรือมากมายข้อมูลตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่อยากจะย้ำนะครับก็คือว่าตัวโครงการเนี่ยเขามีรถ shuttle bus นะครับรับส่งจากตัวโครงการไปยังสถานีรถไฟฟ้าให้ด้วยครับสุดท้ายครับทุกคนการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับจะบอกว่าซอยพหลโยธิน 14 เนี่ยนะครับนอกจากจะเข้าออกได้จากถนนพหลโยธินได้แล้วยังสามารถลัดเลาะนะครับไปออกยังถนนสุทธิสารวินิจฉัยได้ด้วยนั่นแปลว่าใค นะครับที่ใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตเป็นประจำนะครับก็สามารถเดินทางได้สะดวกเลย และตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ไกลจากด่านทางด่วนพระราม 6 ด่านทางด่วนอนุสาวรีย์และก็ด่านทางด่วนดินแดงมากนัก และยังสามารถนะครับลัดเลาะไปออกยังซอยพหลโยธิน 8 และพหลโยธิน 2 ได้อีกด้วยครับก็เรียกได้ว่าใครนะครับที่ใช้รถยนต์นะครับลัดเลาะไปยังถนนในย่านนี้นะครับหรือว่าจะใช้ทางด่วนเข้าออกเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกเลยครับเรื่องของทำเลนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับเราไปดูข้อมูลตัวโครงการกันขอบอกเลยว่าใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวชอบความสงบแต่ขึ้นชื่อได้ว่าอยู่คอนโดอารีเนี่ยถูกใจแน่นอนครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคนเบนอยากจะขออธิบายก่อนว่าทำไมเบนถึง represent ความเป็นคอนโดอารีมากนักอ่ะเดี๋ยวไปดูวิวที่ระเบียงกัน คือเวลาเราพูดถึงคอนโดอารีเนี่ยเรามักจะไม่นึกถึงคอนโดที่เป็นลักษณะแบบนี้กันเท่าไหร่นะครับเรามักจะไปนึกถึงคอนโดที่เป็นแบบคอนโดโครงการใหญ่ๆ ราคาแพงๆ แต่พอมาเป็นคอนโดที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59 ล้านบาทแบบโครงการนี้นะครับมันค่อนข้างน่าสนใจ แล้วเวลาที่ใครถามว่าเฮ้ยคอนโดอยู่แถวไหนแล้วเราบอกว่าคอนโดอยู่อารีมันดูดีเหมือนกันนะ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องราคาและก็ทำเลนะครับที่น่าสนใจแต่ว่าตัวโครงการเนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจในเรื่องของความ compact แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูนะครับไปตาม fact sheet โครงการกันเลยครับ โครงการ Na Veera Phahol - Ari เป็นคอนโดมิเนียม low rise ความสูง 8 ชั้น ในซอยพหลโยธิน 14 นะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทณวรางแอสเซทจำกัดครับถูกออกแบบมาภายใต้แนวคิดที่อยากให้ลูกบ้านนะครับได้สัมผัสกับความเรียบง่ายแต่ครบครัน ใช้ชีวิตคล่องตัวแบบคนเมืองนะครับด้านในนะครับจะประกอบไปด้วยยูนิตพักอาศัยทั้งสิ้น 78 ยูนิตครับแบ่งเป็น one bedroom นะครับขนาด 22.96 ถึง 29.09 ตารางเมตรครับและ one bedroom plus นะครับขนาด 31.90 ถึง 34.01 ตารางเมตรครับโดยส่วนแรกนะครับทุกคนขอเริ่มจากชั้นที่ 1 กันก่อนเลยครับ ส่วนนี้นะครับทางโครงการเขาจะทำเป็นพื้นที่จอดรถเอาไว้ โดย pain point ของที่นี่นะครับคือหลายคนเนี่ยคิดว่าที่จอดอาจจะไม่พอ แต่ว่าทางโครงการนะครับยืนยันว่าที่จอดเนี่ยมีเพียงพอแน่นอนเพราะว่าลูกบ้านของโครงการนะครับเขาทำงานอยู่ในบริเวณนี้กันทั้งหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินทางโดยรถสาธารณะเช่น BTS นะครับหรือว่าเรียก Grab หรือว่าแท็กซี่ไป หรือเดินไปทำงานก็มีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่จอดรถไม่ต้องกังวลนะครับเพียงพอแน่นอน และก็ทางโครงการนะครับมีการทำที่จอดรถ 2 ชั้นแบบ auto parking ไว้ให้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยจอดได้เพิ่มขึ้นหลายคัน รับรองเพียงพอแน่นอนครับจากนั้นนะครับทุกคนเรามาดูในส่วนของทางเข้าอาคารกันบ้างครับ โครงการนี้นะครับจะแปลกกว่าโครงการอื่นเลยคือ เมื่อเราแตะคีย์การ์ดเข้าอาคารไปนะครับเราจะเจอกับลิฟต์โดยสารเลยครับซึ่งข้อดีคือเราจะเดินน้อยมากๆครับตัวนี้หมายความว่ายังไง ลองนึกภาพนะครับกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆมาถึงโครงการขึ้นลิฟต์ออกจากลิฟต์แวะดูจดหมายที่ mail box แยกชั้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเดินเข้าห้องได้เลยด้วย ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของยูนิตพักอาศัยกันบ้างครับทุกคนตั้งแต่ชั้นที่2ถึง8นะครับจะเป็นยูนิตพักอาศัยทั้งหมดเลยนะครับโดยมากที่สุดเนี่ยจะเป็นชั้นที่2ถึง6อยู่ที่ 12 ยูนิตต่อชั้นนะครับส่วนชั้นที่7ถึง8เนี่ยจะมีอยู่ชั้นละ 9 ยูนิตครับซึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าจำนวนยูนิตเท่านี้นะครับมีความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยโครงการนี้ยังไปได้สุดกว่านี้อีกครับเพราะว่าในจำนวนทั้งหมดที่กล่าวมานะครับกว่า 50% ในโครงการเนี่ยจะเป็น single corridor ด้วยครับและแน่นอนนะครับทุกคนเหตุผลที่ชั้น 7 และ 8 เนี่ยมีห้องน้อยที่สุดเนี่ยเป็นเพราะว่านำพื้นที่ส่วนกลางหลักนะครับมาไว้ใน 2 ชั้นนี้เลย โดยพื้นที่ส่วนกลางหลักที่ชั้นที่ 7 นี้นะครับทุกคนจะประกอบไปด้วยส่วนของ co-working space และก็ fitness ครับโดยในส่วนของ co-working space ตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นล็อบบี้เลยครับทุกคนสามารถที่จะนัดแขกมานั่งคุยงาน คุยธุระที่เราไม่สะดวกใจจะเข้าไปคุยในห้องได้ครับส่วนสระว่ายน้ำนะครับจะอยู่ในชั้นที่ 8 ครับทางโครงการเนี่ยทำเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับขนาด4คูณ7เมตร ลึก 1.20 เมตรมาให้นะครับสามารถไปออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆได้ หรือว่าแช่น้ำผ่อนคลายได้ครับอยู่ในทิศเหนือของตัวโครงการใครกลัวร้อนแดดเนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเลย ถึงแม้ว่าตัวโครงการนะครับทุกคนจะทำออกมาได้ค่อนข้าง compact นะครับแต่เขาบอกว่าตัวห้องของเขาเนี่ยมีความกว้างใช้ได้เลยครับแล้วก็รูปแบบนะครับจัดออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจเลย เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับเราไปดูห้องตัวอย่างกันเลยครับ ห้องตัวอย่างที่ CondoNewb พาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับจะเป็นห้องตัวอย่างแบบ one bedroom ขนาด 29.09 ตารางเมตร Type G ราคา 3.59 ล้านบาทครับ ทางโครงการนะครับจะขายเป็นแบบ fully furnished ครับ สิ่งที่ลูกบ้านจะได้เหมือนกันทุกยูนิตนะครับคือประตู digital door lock ครับเคาน์เตอร์ชุดครัวนะครับ hob hood sink ครับโต๊ะรับประทานอาหารจำนวน 2 ที่นั่งครับชั้นวางของ built-in ชั้นวางทีวี เครื่องปรับอากาศยี่ห้อไดกินโซฟานะครับฐานเตียงขนาด 5 ฟุต ตู้เสื้อผ้า built-in และโต๊ะเครื่องแป้ง built-in ครับ ส่วนแรกนะครับทุกคนเมื่อเราเข้ามาถึงภายในห้องแล้วเนี่ยเราจะเจอกับส่วนของครัวก่อนครับทุกคน ส่วนของครัวเนี่ยทางโครงการจะ built-in ชุดครัวให้ตามห้องตัวอย่างทุกประการเลยครับ ซึ่งชุดครัวเนี่ยนะครับจะเป็นชุดครัวที่เป็นหน้าบานแบบ soft close ด้วยนะครับ แล้วก็มีการแถมอุปกรณ์ครัวมาให้ อุปกรณ์ครัวนะครับจะมีเตาไฟฟ้าขนาด 2 หัวนะครับ มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีเครื่องดูดควันที่เป็นของเมกด้วยครับ รวมถึงในเคาน์เตอร์ครัวชุดนี้นะครับทุกคนยังมีงานระบบรองรับการติดตั้งเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าได้ด้วยครับ รวมถึงนะครับยังมีการติดตั้งปลั๊กไฟให้ 2 จุดในเคาน์เตอร์ครัวชุดนี้ด้วยครับ และบริเวณข้างกันนะครับทุกคนยังสามารถวางตู้เย็นได้ขนาดสูงสุดที่ 2 ประตูเลยด้วยครับ ส่วนบริเวณตรงข้ามนี้นะครับทุกคนจะเป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งครัวของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่มาก พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ในการนั่งรับประทานอาหารก็ได้ หรือจะ built-in เป็นตู้นะครับเอาไว้เก็บของเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ครัวของเขานะครับจะถูกกั้นกับ living area นะครับด้วยผนังกระจกประตูบานเลื่อนแบบ 3 ตอนแบบนี้นะครับซึ่งทำให้ครัวของเขาเนี่ยกลายเป็นครัวแบบปิด ที่สามารถทำอาหารจริงจังได้ด้วยครับซึ่งบริเวณที่ติดกันทางซ้ายมือของเบนนะครับทุกคนจะเป็นห้องน้ำครับซึ่งห้องน้ำนะครับทุกคนจะเป็นห้องน้ำที่เป็นหน้าตา standard ของทั้งโครงการเลยครับสุขภัณฑ์ด้านในนะครับจะเป็นของ Kohler ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับโถสุขภัณฑ์ฝักบัวนะครับแบบ hand shower และ rain shower พร้อมฉากกั้นอาบน้ำกระจกนิรภัยครับรวมถึงหลังบานกระจกในห้องน้ำนะครับยังมีการ built-in เป็นตู้นะครับสามารถเก็บของได้เพิ่มเติมด้วยครับและนอกจากนี้นะครับยังมีพัดลมดูดอากาศให้รวมถึงยังมีราวแขวนผ้าเช็ดตัวอลูมิเนียมให้ด้วยครับส่วนต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นส่วนของ living area นะครับ ส่วนนี้นะครับทางห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางมาให้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 2 ที่นั่งนะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่ทางโครงการแถมให้กับลูกบ้านทุกยูนิตด้วยครับ เมื่อกี้เรานั่งแล้วเก้าอี้นั่งสบายใช้ได้เลยครับ ส่วนขวามือนะครับทุกคนจะเป็นส่วนของพื้นที่ดูทีวี และ ตรงบริเวณนี้นะครับชุดที่ทางโครงการแถมให้เนี่ยจะเป็นชั้นวางทีวีด้านล่างนี้นะครับซึ่งตู้เนี่ยสามารถที่จะเปิดหน้าบานด้านล่างนะครับเพื่อเก็บของเพิ่มเติมได้นะครับด้านหลังนี้นะครับจะมีงานระบบรองรับการติดตั้งทีวีมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยครับส่วนตรงข้ามกันนะครับทุกคนจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่เลยโซฟาตรงนี้ทางโครงการก็แถมให้เช่นเดียวกันครับไซส์ของโซฟาก็เป็นไซส์ตามนี้เลยนะครับนั่งสบายมากๆส่วนบริเวณติดกันด้านนี้นะครับจะเป็นระเบียงซึ่งตัวระเบียงของห้องนะครับทุกคนจะเป็นระเบียงที่กั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบ3ตอนพร้อมที่ล็อกแบบนี้ครับเมื่อเราเปิดม่านออกเนี่ยระเบียงตรงนี้นะครับจะทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าไปได้ถึงในครัวเลยครับทุกคนส่วนตัวระเบียงนะครับเป็นตัวระเบียงที่มีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับซึ่งคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับถูกแขวนไว้ด้านบนครับพื้นที่ด้านล่างเนี่ยมีงานระบบรองรับการติดตั้งเครื่องซักผ้าแบบฝาบนมาให้ซึ่งขนาดของระเบียงนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามีขนาดค่อนข้างกว้างมากถึงแม้นะครับจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์หรือว่าเครื่องซักผ้าแบบฝาบนอีกหนึ่งเครื่องตรงนี้นะครับขนาดของระเบียงเนี่ยก็ยังกว้างพอที่จะสามารถออกไปยืนรับลมได้ครับต่อไปนะครับทุกคนมาดูในส่วนของพื้นที่วางเตียงกันบ้างครับพื้นที่วางเตียงของห้องนี้นะครับถึงแม้ว่าจะวางเตียงขนาด5ฟุตแล้วเนี่ยพื้นที่ด้านข้างเตียงเนี่ยก็ยังเหลือค่อนข้างมากเลยครับจุดที่เบนชอบมากในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับก็คือส่วนนี้เลยครับทุกคนส่วนนี้ทางโครงการนะครับจะทำเป็นเหมือนกับเป็นกระจกเข้ามุมมาให้นะครับพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับเหมาะมากนะครับการทำโต๊ะทำงานนะครับเนื่องจากว่าทางโครงการเนี่ยเขามีการติดตั้งปลั๊กไฟมาให้แล้วรวมถึงนะครับยังมีกระจกหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งมาให้ด้วยครับส่วนบริเวณหัวเตียงนะครับทุกคนยังมีพื้นที่เหลือเฟือเช่นกันตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นตู้เก็บของนะครับหรือว่าโต๊ะวางของได้มีปลั๊กไฟมาให้เช่นเดียวกันครับส่วนบริเวณอีกฝั่งหนึ่งของเตียงนะครับทุกคนจะมีพื้นที่เหลือน้อยกว่าและเนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ใช้งานเนาะทางโครงการเนี่ยเขาจะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะครับขนาดใหญ่เต็มความสูงของห้องเอาไว้ให้เลยรวมถึงด้านข้างเนี่ยก็ยังมีตัวเครื่องแป้งด้วยตัวตู้เสื้อผ้านะครับทุกคนจะเป็นแบบ3บานประตูแบบนี้ครับเปิดปิดนะครับเป็นแบบ soft close ด้วยพื้นที่ด้านในนะครับให้มาเรียกว่ากว้างพอสมควรเลยครับสามารถใส่เสื้อผ้าสำหรับการอยู่แบบ 1-2 คนได้นะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้และลิ้นชักบริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นแบบ soft close ด้วยเช่นเดียวกันครับรวมถึงนะครับบริเวณฐานเตียงเนี่ยก็ยังมีลิ้นชักเพิ่มเติมให้สามารถเก็บของได้ด้วยครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของรีวิวโครงการ Na Veera Phahol - Ari ครับถ้าเกิดว่าใครสนใจโครงการนี้นะครับตอนนี้ยังสามารถเข้ามาที่ตัวโครงการได้อยู่นะครับและตอนนี้นะครับตัวโครงการยังมาพร้อมกับราคาพิเศษเริ่ม 2.59 ล้านบาทผ่อนสบายๆเพียงล้านละ 3,900 บาทต่อเดือนจองเพียง 999 บาทนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่าย Fully Furnished พร้อมให้คุณลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้แล้ววันนี้ครับหากสนใจเนี่ยสามารถติดต่อโครงการได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยครับส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ย CondoNewb จะพาไปรีวิวโครงการไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ